สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะพบกับช่อง KumtotoChannel อีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำต้มจืดแตงกวายัดไส้น้ำซุปหวานๆอร่อยๆมาฝากทุกๆท่านค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เราจะมาทำส่วนของไส้ก่อนค่ะก็จะมีหมูสับไก่สับวุ้นเส้นซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยน้ำตาลทรายผงปรุงรส รากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ จากนั้นก็นำสามเกลอมาโขลกนะคะ อย่าลืมวุ้นเส้นเราต้องแช่น้ำก่อนนะคะ จากนั้นก็นำหมูสับค่ะแล้วก็ไก่สับ ที่ใส่2อย่างนี้ก็จะทำให้นุ่มขึ้นนะคะถ้าใส่หมูอย่างเดียวเขาก็จะมีความกระด้างค่ะ จากนั้นก็เติมวุ้นเส้นลงไปนะคะ แล้วก็คลุกวุ้นเส้นหมูสับไก่สับให้เข้ากันค่ะ แล้วก็มาปรุงรสนะคะเติมสามเกลอ ผงปรุงรส น้ำตาลทราย น้ำมันหอย ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ จากนั้นก็คลุกส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะมากว้านไส้แตงกวากันนะคะหรือจะใช้แตงร้านก็ได้ค่ะรสชาติไม่ต่างกันนะคะ ใช้ปลายช้อนนะคะเสียบเข้าไปด้านในเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆหมุนแตงนะคะ ทำไม่ยากค่ะ แล้วเม็ดแตงกวาไปไหนคะเนี่ย ถ้าจะเหลือเม็ดเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเม็ดแตงกวาก็มีความหวานมากๆด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็มาเตรียมยัดไส้กันนะคะ เนื่องจากแตงกวามีลูกเล็กนิดเดียวก็ใช้มือค่ะ ถ้าเป็นแตงร้านก็ใช้ช้อนตักก็ได้นะคะตามสะดวกเลยค่ะ ยัดให้แน่นๆเลยนะคะ ถ้าไม่แน่นเดี๋ยวเขาจะหลุดออกมาได้ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วส่วนที่เหลือนะคะเราก็จะมาปั้นกลมๆเป็นลูกชิ้นค่ะ ปั้นให้แน่นนิดนึงนะคะถ้าไม่แน่นเดี๋ยวเขาก็จะยุ่ยค่ะ แล้วก็มาเตรียมน้ำซุปกันนะคะก็จะมีซีอิ๊วขาวกระเทียมจีนบุบพริกไทยขาวบุบแล้วก็ซุปก้อนรสหมูค่ะถ้ามีรากผักชีก็ใส่ได้เลยนะคะพอดีรากผักชีใส่ในส่วนผสมของไส้หมดแล้วนะคะลืมแบ่งไว้มาใส่ส่วนของน้ำซุปค่ะ และส่วนที่เพิ่มมาก็จะมีแครอทเต้าหู้ต้นหอม ผักชีแล้วก็เห็ดหอมค่ะผักต่างๆก็ตามเราชอบเลยนะคะ จากนั้นก็นำน้ำขึ้นตั้งไฟค่ะพอน้ำเดือดเราก็เติมซุปก้อนแล้วก็เกลือป่นลงไปค่ะ ตามด้วยพริกไทยบุบ กระเทียมบุบ ตามด้วยแครอทค่ะ คนให้ซุปก้อนละลายนิดนึงนะคะ แล้วก็เติมเห็ดหอมค่ะ ซีอิ๊วขาว หมูก้อนตามด้วยแตงกวายัดไส้ค่ะ จากนั้นก็หรี่ไฟให้เขาเดือดแค่นี้ก็พอนะคะ อย่าให้เดือดพล่านนะคะ เดี๋ยวน้ำเขาจะขุ่นค่ะ ปิดฝาทิ้งไว้ก็ประมาณสัก 5 นาทีหรือว่าให้หมูสุกนะคะ ค่ะพอครบ 5 นาทีหรือว่าหมูสุกดีแล้วก็จะเติมเต้าหู้ลงไปค่ะ แล้วก็ปิดฝารอให้เขาเดือดอีกครั้งนะคะ พอเขาเดือดก็เติมต้นหอมและผักชีลงไปค่ะ อ๋ออย่าลืมชิมรสด้วยนะคะ จากนั้นก็เติมกระเทียมเจียวเพื่อเพิ่มความหอมและเพิ่มความอร่อยค่ะ แล้วก็ปิดไฟเลยนะคะ แล้วมาตักใส่ถ้วยเตรียมเสิร์ฟค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ ค่ะเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูแตงกวายัดไส้น้ำซุปหวานๆเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีรับรองใครๆก็ต้องชอบเมนูนี้แน่นอนค่ะก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่อง KumtotoChannel ขอบคุณสำหรับการติดตามพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ